เท่าไหร่นะ
225 ต้นเขียนทางนี้
นี่เหรอ
มาทางเจ้าพี่
นี่เหรอ
เออ
ไม่มีบอก
เออ
มันปิดประตูรถ 3 4 ขีด เท่าไหร่
45 เลย
เออ
โอ้ สี่
อือหือ หอนท้องวาบ
กินใส่หมากเผ็ดแซ่บนะ
คำใหญ่ๆ โป่งๆ อือหือ
เออ ยังไม่ให้คมบ่เอาไป
ขมแฮง 225 กับ 75 บาท ขอบคุณค่ะ ผ่ามาแล้วได้เมื่อคืนนี้เมิดคืน
ดีเนี่ย
ย่านกับเจ้าถ่านะ บ่เป็น ยังบ่เป็น ฮะ
แบบนี้ที่ดีโตกระซังแบบหั้นน่ะ โตกระมา
มาผ่าเอา
ทั้งเปลือก
ไลฟ์สดขายของ ขอบคุณค่ะ แลกเงินหน่อยเด้อ มันห่อนน้ำ
เออตัวแช่เย็นไว้เลย เอาไว้
จดไว้นะ
คือไปนี่แช่น้ำปูน
เอาไปจุ่มบ่นานแหละ
แช่เออแช่ไว้
ก็เพิ่งเอามาลงก็เหลือแค่นี้เอง เราก็ต้องเคาะใหม่นะคะ
เอาก็ กินได้กินได้
หัน ต้องลดหรือเปล่าหรือว่าสได
กินได้
เกะกะเด้อทุเรียนเจ้า
เรื่องค่อยนี่
เออ
ของเราเราให้ เราไปเลย
เราเลือกแล้วเทของเราบ่
เราเลือกไปทุกประเทศเรา
ใช่โล2 ขีดจ้ะ เอาหมดไหม48 บาท
48 บาท
จ้ะ
เขาขายบัดมือ ฮะ
เนี่ยนะ
เขาขายบัดมือ
ตอนเช้าเลย ตะปูจะบีนะ
ไม่ได้ครับ
ตัวนั้นไม่ค่อยสุกปานใด อันนี้สุก210 บาท
นี่ก็ได้ครับ ตรงนี้
อันนี้ตะบาท
นี่ครับ
ช่างมันด้วย
อันนี้196 บาท
เอาสองหน่วย
มากไป
มากไปนะ อันนี้เท่าไหร่เลย
มากไป
อันนี้เราเอาแล้ววะ
ปีละเบิ้ง
บอโตเมื่อกี้เนี่ยเราเอาบ่แม่นบ่เอาบ่แม่น มันเด็ดอะ
ไม่คิดนะ มัน ซื้อทุเรียนแล้วมันจะเอาไปเผาไฟ
เอออีดีแล้วเขาจะบอกว่าแซ่บจะไป
แล้วมันจะหอม
แม่น
ที่ซื้อเป็นหน่วยแล้วก็เมื่อแล้วก็เผาไฟมันดำไปก่อน
มันจะเอาหอมๆมันจะเป็นลมควันไปเขาจะว่า
เขาบอกว่ามันเซฟ
บอกยันเขาเบื่อ
ทุเรียนลาดำบอก
ลาดำมาแล้ว อันนี้ทีนี้ต้องขายหน่วยพิเศษแล้ววันนี้ลาดำ
เออเนาะเราดำไม่ไหนแข่งได้เงินเขาจะว่าบ่
เออ เอาไปลดควันซะก่อนจะมาขาย
พี่หนูก็มีอยู่เลย
ฮะ
เรียนภูเขาไฟ
บ่
สั่งมาบอก
โบค่ะย่าลำไฟ
จ้ะ มันท้องมาจากอุดรนี่มั้ง
อุดรอ่ะโอเคได้ แต่ถ้ามาจากระยองเนี่ย มัน
บ่ได้แล้วมันเป็นท้ายแล้วเนาะท้ายฤดูมันบ่
มันสิจางค่ะ
แต่ว่าอุดรเขาก็จะขับมาแต่ใส่
เอาสองลูกเลยเหรออ้าวก็ได้จากลูก
เขาต้องเอาไว้ก่อนจะไปทุเรียนเป็นมื้ออื่นมันนี่กินบ่ได้ละ เอาไปขายมื้ออื่น มันจะเป็นแบบนี้
ไม่มีได้
ไม่ทันขายดีหลาย
สแกนจ่าย
ไม่เจ้าฮะ
มันจะกินเลย
ขอบคุณค่ะ
มันเก่งนึงบอก
เข่งหนึ่ง
ใส่กับสะพานที่ตรงเก่าๆมันอ่อนแน่
อยู่ตรงไหนฮะ
ตรง
กับรถน่ะบอก
จ้าแม่
มันหมวก
ย่อยวันนั้น ซื้อไปให้ลูกหมดบ้านมันมากินเขาเหลือเรียนมาตอนนี้
ลูกเรียนอยู่กุสุมาเนี่ยบอก
ลูกเจ้าก็มากินอยู่แล้ว
มันเขาต้องกินค่ะ
ก็ยังมากินตัว
มันยังอ้วนยังกินไงอ้วนจม
โอ้ยก็มักแต่พ่อมันบ่มักเลย
พอกินอะไรเราก็ปวดหัวเขาแล้วก็จะกิน
ไม่สุกเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
สวยกว่าเก่าเนาะ
จ้าแต่จะเป็นแม่ค้าเลยนะ
คนละคนเลย
แม่นและ ฮันเดเป็นตลดให้ฉันเนี่ย
เด็กกว่าเก่า
อันนี้ก็จะเอาแล้ว
อันนี้ก็จะเอาแล้วบ่
จ้ะ
ตัวหันพอดีกินตัวหันบ่
สวัสดีครับ
เอาตัวใด
225
เอาตัวนี้
ตัวนี้บ่เออตัวนั้นให้ก็จะเขียน225